ถ้าเรามีพื้นที่ 10 ไร่เนี่ยนะครับผมจะแนะนำเลยว่าอาจจะแบ่งทำสัก 5 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่นะครับขึ้นอยู่กับ budget ของเราว่าเราจะมีงบแค่ไหน ถ้าเรามีเงิน หลักล้านมาลงทุนก็ทำเป็น 10 ไร่เลยก็ได้ แต่ถ้าเรา มีพื้นที่เล็กๆนะครับมีงบจำกัด แล้วก็ยังทำงานผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ แนะนำให้ทำประมาณไม่เกิน 2 ไร่ 3 ไร่นะกำลังพอดีนะครับสามารถจัดการบริหารได้ อันนี้คือประสบการณ์ตรงจากแปลงของผมเองนะครับ ของผมเนี่ยมี 2 แปลงนะ มีแปลง 7 ไร่แล้วก็ 2 ไร่ แต่ที่สุดแล้วมาค้นพบจริงๆว่าแปลง 2 ไร่ทำได้ดีกว่า เพราะว่าเราสามารถเดินจัดการบริหารคนเดียวได้ สามารถเดินจัดการบริหาร ในพื้นที่ได้ดี ปลูกต้นไม้ก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้ง่ายนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ก็จะมาส่งมอบงานขุดบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับ พิกัดตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับเนื้อที่เล็กๆ เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งานเท่านั้นนะครับ ตรงนี้อยู่กลางใจเมืองนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่กำลังโอเคเลย เหมาะกับการทำเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านสวนแปลงเกษตรนะครับ รายการขุดตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีในส่วนของ บ่อน้ำโมเดลพื้นที่ประมาณ 300 ตารางเมตร คลองไส้ไก่หลุมขนมครกเล็กๆนะครับ ในส่วนของพื้นที่ด้านหน้านะครับ แปลงตรงนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยได้ติดตามเรามาประมาณสัก 2 ปีแล้วนะครับ ติดตามเราทาง Facebook และก็ YouTube นะครับ ก็ได้เข้ามาปรึกษาว่า มีพื้นที่ขนาดนี้ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เบื้องต้นเราได้เกริ่นงบเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 บาท ขึ้นอยู่กับแบบงานความต้องการของลูกค้านะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ไม่เยอะไม่มีนาข้าวนะครับ ต้องการทำเป็นบ้านสวน เราจึงเข้ามาสำรวจออกแบบพื้นที่นะครับ ก็คือ ต้องขุดบ่อนะครับ ขึ้นมาถมที่ขุดคลองไส้ไก่นะครับ ไม่ยาวมาก กว้างประมาณสัก2.50 เมตรเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีหลุมขนมครกเล็กๆ เอาดินขึ้นมาถมที่ยกระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ ต้องบอกด้วยนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตอนที่เราสำรวจนะผมจะบอกลูกค้าเสมอว่า พื้นที่ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะขุดบ่อแล้วถมดินให้เต็มทั้งพื้นที่ได้ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เล็ก ไม่มากนะครับ จึงแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยขุดบ่อประมาณ 300 ตารางเมตร ลึกประมาณ 4 เมตรกว่าๆเนี่ยนำดินขึ้นมาถมที่เท่าที่ได้ ส่วนที่เหลือลูกค้าค่อยซื้อดินมาถมนะครับ พื้นที่เล็กๆเนี่ยถ้าเราไปขุดเยอะ มันจะเสียพื้นที่ แต่ถ้าลูกค้ามีพื้นที่ประมาณสัก 4-5 ไร่เป็นต้นไป เราจะขุดบ่อสัก 1 ไร่ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้มีพื้นที่ประมาณ 1 ไร่ครึ่งเอง ก็แนะนำขุดบ่อไม่ควรเกิน 1 งานนะครับ 1 ไร่เนี่ยมี 4 งาน เราขุด 1 งานก็ถือว่ายังไม่เสียพื้นที่ บวกกับคลองไส้ไก่หลุมขนมครกไปหน่อยก็ตีกลมๆเลยเราขุดประมาณงานนิดๆเราได้ดินขึ้นมาถมเนี่ยจะได้ไม่เยอะมาก แต่เราก็ควรที่จะซื้อดินมาถมนะครับแลกกันเพราะว่า ถ้าไปขุดใหญ่เกินไปมันก็จะเสียพื้นที่นะครับ งบตรงนี้นะครับต้องบอกว่าจบกันที่ 60,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่าปริมาณงานขุดของเราก็ไม่ได้เยอะขุดเวียงระยะสั้น ไม่ได้ถมที่ทอยดินนะครับ ตัวนี้เป็น budget ที่ควบคุมได้คุยกันได้นะครับ ลูกค้าตั้งงบมาประมาณนี้เราสามารถ ออกแบบตามงบประมาณ แล้วก็ให้คำปรึกษาจนจบงานนะครับ งานนี้ถือว่าออกมาดี และลูกค้าถูกใจมากๆเลยเดี๋ยวไงผมพาไปชมรายละเอียดของงานขุดตรงนี้นะครับ ครับผมก็มาดูรายละเอียดเบื้องต้นของงานตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย ก็จะมีนี่บ่อน้ำโมเดลทรง freeform คล้ายๆเม็ดถั่วนะครับ ตรงนี้เราขุดกันที่ 2 ชั้นนะครับ ประมาณลึกความลึกเนี่ยประมาณ 4 เมตรนิดๆนะครับ พร้อมสะดือน้ำอีก 2 เมตร ก็ประมาณเป็น 6 เมตรนะครับ เราก็จะเว้นระยะห่างในส่วนของขอบเขตพื้นที่ประมาณ 4-5 เมตรเลยนะครับ แล้วก็นำดินที่ขุดนะครับขึ้นมาถมยกระดับทำคันล้อมที่นะครับทำเป็นพื้นที่คันล้อมทำโคกพักอาศัยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปถมในส่วนของพื้นที่ทางเข้าด้วยนะครับ แล้วก็แปลงตรงนี้ลูกค้าได้ซื้อดินมาประมาณสัก100เที่ยวนะครับ100กว่าเที่ยวมาถมนะครับ โซนพื้นที่ตรงกลางของพื้นที่นะครับนี่ ก็เป็นที่ยกระดับสูงพิเศษนะครับ ในส่วนของการออกแบบพื้นที่ตรงนี้นะครับ การที่เราขุดบ่อตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แปลกๆเนาะแต่ข้อดีก็คือเราสามารถขุดบ่อฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ พอเวลาลมร้อนพัดเข้ามานะครับ ข้อดีอย่างที่ว่าที่ผมเคยได้รีวิวไปได้หลายแปลงเนาะขุดบ่อฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ ข้อดีคือจะช่วยลดลมร้อน มรสุมฤดูร้อนเนี่ยนะครับ จะเข้า มาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ทำให้พื้นที่เนี่ย ร่มเย็นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ ลมผ่านบ่อน้ำก่อนถึงตัวโคกเนี่ยจะชะลอความร้อนได้ อันนี้คือแนวทางการออกแบบเบื้องต้นของการออกแบบบ้านสวนแปลงเกษตรนะครับ แล้วก็จะมีโซนตรงนี้เลยจะเป็น นี่จุดเชื่อมต่อระหว่างคลองไส้ไก่ เราสามารถที่จะเดินข้ามซ้ายขวาขึ้นลงสะดวก หรือเราสามารถกั้นชนิดของปลาเลี้ยงได้ เราก็ต้อง เอากระสอบทรายกรอกดินแล้วก็มาทำเป็นที่เดินก็ได้ หรือจะเลี้ยง ปลาลิงหากันได้หมดเลยนะครับ หรือเราจะเติมน้ำตรงคลอง น้ำเต็มคลองก่อนค่อยล้นมาหาบ่อก็ได้เช่นกัน อันนี้คือเป็นสันแข็งนะ สันแข็งเนี่ยเราจะใช้ ดินเดิมนะครับ ดินที่ อยู่ใต้ดั้งแต่เดิมเราจะไม่ได้ขุดออกแล้วค่อยมาถมใหม่นะครับ เดี๋ยวดินจะสไลด์พังได้นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวมาบอกในส่วนของต้นทุนของพื้นที่นะครับ มีหลายท่านที่ ขุดโคกหนองนาหรือว่าขุดผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็พบเจอปัญหาหลากหลายหลายรูปแบบเนาะแล้วก็ทางผมเนี่ยการที่ขุดเสร็จ ผมก็ต้องเข้าไปดูไปติดตามนะครับ แปลงแต่ละแปลงเนาะนะครับ ก็เจอปัญหามากมายเกี่ยวกับงานขุด นะครับ เป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับ การดูประเภทของชั้นดิน ตัวนี้ผมจะย้ำย้ำแล้วก็ย้ำมากๆเลยว่า ควรดูชั้นดินเป็นหลัก การขุดแต่ละที่ความสวยงาม มิติการมองเนี่ยจะแตกต่างกัน บางแปลงขุดคม บางแปลงขุด slope ลาดเอียงนะครับชั้นดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางที่น้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำคุณภาพไม่ดีเกลือขึ้นเลยก็มีนะครับบางทีไม่เจอน้ำก็มีนะครับต้นทุนแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะก็หลักๆผมจะแนะนำในเรื่องของการดูชั้นดินเป็นหลักนะครับแบบที่เราออกมาเนี่ยตอนที่เราสำรวจเราดูข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเรารู้เลยว่าควรขุดลาดเอียงกี่องศาเหมือนตรงนี้ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ต้นทุนดีดีที่หนึ่งเลยคือดินเหนียวหน้าดินเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก30เซนแค่นี้เองนะครับเป็นหน้าดินทรายนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นดินเหนียวแข็งข้างล่างเป็นดินเหนียวเหลือง ลงไปข้างล่างก็จะเป็นดินคล้ายๆว่า ดินคล้ายๆดินดานเลยนะครับเป็นดินที่อุ้มน้ำดินเหนียวอุ้มน้ำเลยก็คือเราสามารถที่จะเติมน้ำให้เต็มถึงน้ำลดไปมันก็จะไม่มีพังหรือว่าพังเล็กๆน้อยๆจะไม่มีการหักถล่มพังแน่นอนนะครับเราจึงใช้ใบมีดในการขุดตัดเฉือนแบบนี้นะครับพื้นที่แบบจะกระชับพื้นที่และออกมาสวยนะครับและก็ที่สำคัญจะมีน้ำซึมออกมาแบบนี้นะครับนี่น้ำตรงนี้ไม่ได้สูบเติมนะจะเป็นน้ำซึมออกจากใต้ดินน้ำก็ยังซึมออกมาเรื่อยๆนะครับขึ้นวันละประมาณเซนหนึ่งได้นะครับถ้าเราลงไปตอนนี้ก็ท่วมหัวแล้วนะฮะอันนี้ก็คือเป็นต้นทุนที่ดีต้องดีใจกับ ลูกค้าด้วยที่ขุดแล้วเจอตาน้ำสามารถนำน้ำขึ้นมารดต้นไม้สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้เลยเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีนะครับต้องยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับโมเดลบ้านสวนแปลงเกษตรตรงนี้นะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษกับเนื้อที่1ไร่2งานเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับเป็นที่ที่เหมาะกับการทำบ้านสวนแปลงเกษตรกับ ต้นทุนของพื้นที่กับสภาพพื้นที่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ดีมากๆเลยนะครับสามารถที่จะเก็บโมเดลตรงนี้ไอเดียตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับแปลงของพี่ๆที่มีพื้นที่เล็กๆได้นะครับลูกค้านะครับมีพื้นที่หลายไร่หลายแปลงนะครับ 3-4 แปลงแต่ทำไมถึงเลือกแปลงเล็กๆนะครับลูกค้าก็มีความพอเพียงลูกค้าก็มี งบ budget นะครับอยากลองทำพื้นที่เล็กๆนะครับเพื่อจะ ลดต้นทุนในการขุดนะครับลดต้นทุนในการก่อสร้างทำรั้วหรือว่าทำระบบน้ำต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเรามีพื้นที่10ไร่เนี่ยนะครับผมจะแนะนำเลยว่าอาจจะแบ่งทำสัก5ไร่2ไร่3ไร่4ไร่นะครับขึ้นอยู่กับ budget ของเราว่าเราจะมีงบแค่ไหนถ้าเรามีเงิน หลักล้านมาลงทุนก็ทำเป็น10ไร่เลยก็ได้แต่ถ้าเรา มีพื้นที่เล็กๆนะครับมีงบจำกัดแล้วก็ยังทำงานผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่แนะนำให้ทำประมาณไม่เกิน2ไร่3ไร่นะกำลังพอดีนะครับสามารถจัดการบริหารได้อันนี้คือประสบการณ์ตรงจากแปลงของผมเองนะครับของผมเนี่ยมี2แปลงนะมีแปลง7ไร่แล้วก็2ไร่แต่ที่สุดแล้วมาค้นพบจริงๆว่าแปลง2ไร่ทำได้ดีกว่าเพราะว่าเราสามารถเดินจัดการบริหารคนเดียวได้สามารถเดินจัดการบริหาร ในพื้นที่ได้ดีปลูกต้นไม้ก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้ง่ายนะครับมันอยู่ในงบอยู่ในกำลังนะครับอยู่ในกำลังที่เราสามารถทำได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางแนวคิดดีๆนะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจที่จะมาทำโคกหนองนาเนี่ยควร คิดนะครับ ดูต้นทุนความพอเพียงของตัวเองกำลังของตัวเองกำลังเงินเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญกำลังเวลาก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ว่าเราจะมีกำลังมาดูแล นะครับ มาสวนตรงนี้แค่ไหนนะครับกำลัง ญาติพี่น้องหรือว่าพ่อแม่ที่อยู่บ้านเนี่ยถ้ามีก็ยิ่งดีเลย ถ้ามีคนช่วยดูแลรดน้ำต้นไม้ อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ ต้นทุนแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่เราควรวางแผนให้ดีเนาะสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจที่จะขุดโคกหนองนาก็ควรมองต้นทุน ด้วยนะครับ ว่าเรามีคนช่วยดูแลเปล่ามีงบแค่ไหน ความพอเพียงนะครับ แต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเนาะมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้น้อยตามกำลังของเราเนาะเก็บเป็นแนวทางได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์คลิปหน้า แปลงหน้าพาไปดูที่ไหนโมเดลแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุดออกแบบพื้นที่บ้านสวนแปลงเกษตร ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ สามารถที่จะ โทรมานะครับ ปรึกษาหรือว่า add ไลน์นะครับ มาปรึกษาทางผมได้อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ